กราบสบายดี เอฟ ซี มาสุขสุขคนเนาะบ่สิอยู่ทั้งพังลาวพังไทยหรือว่าต่างประเทศวันนี้ก็มาพบกับสอง Daen สาวเมืองชนคือเก่านะพี่น้อง ที่ตอนนี้แสดงกสิไปอ่า ไปไปค้นเขาเนาะพี่น้องเขาที่ตาเขาเลยเนาะเขาเอ้ยทิพย์เนาะพี่น้องแม่แสดงเพิ่น
คนข่าว ตอนอัน คนมาตากกะแสดงบ่ได้ไปถ่ายเนาะพี่น้อง
บ่ได้มาทาใช่ไหมพี่น้องแม่เพิ่นมาตาก เอาเขาเอามาตากแต่เช้านี่เพิ่นแหละแต่ก็ก็สิไปคารนอีกเนาะเพราะว่ายามมันบ่แห้งเนาะ ใส่ทั้งหมวกใส่ทั้งข้าวจอกนั่นนี่ค่ะมันแห้งเนาะเพราะว่าเขามันนั่นนะเอเอหน่อยแล้วตากไปร่นๆเลยเนาะถ้าผู้หะเขาเอามาไปเฮือนไปถีบเนาะยัง เขาตากในเฮือนแล้วมันบ่แห้งเขาก็เลยมาตากที่แดด พารถไปกับหน่อย
เข้มทางเนาะพี่น้อง ที่หัวครัวหั่นน้ำปั่นคือเก่า
พุ่นเนาะพี่น้องพูด
อันหลุดจักมาแล้ว มันแสดงกันยางไปเนาะพี่น้อง ไปตากอยู่ทางเก่าเนาะพี่น้อง เพราะว่า ตากเพื่อนพอน้องนิ้วบ่ได้
เอาว่าเขาจอ นี่ก็แดดแจ้งแจ้ง ข่าวที่ตาก็มีอยู่ สองสี่ห้า มีอยู่ห้าบอนนะพี่น้องหาจุ่มนะเป็นห้าบอน มันแดดนะพี่น้องแดดตอนบ่ายโมงมันแดดแห้งแม่เพิ่นก็เลย ก็เขาจอง
เขาก็เริ่มมั่งเลย
เริ่มมั่งเลยของสาวนี่ก็มาเขี่ยอะนะ มามาสะอยู่สาวนี่พี่น้องทายแล้วก็ แม่มันอะนะ ไปเบิ่งมันบ่ได้พี่น้องก็เลยมาถ่ายใหม่
ก็ตายก็มาเนาะ
จะตาย
แห้งเลยได้นี่มั่งเลย
เอามือเขี่ยแล้วพี่น้อง
ตากกับบริณาดอกพี่น้องบ้างๆ
ตัวบางตัวหน้าเน่ นั่นไหมเนาะ ตัวแรกนี่ก็เกี่ยมฮุบเขาสอบเนี่ย
มื้ออื่นก็ยังได้ตากอยู่บ่เนี่ย
บ่ตากแล้วแล้วก็แล้ว
ตอกแล้วแล้วก็แล้ว
แห้งแล้วบ่เนี่ย
นี่มันนานี่เห็นบ่
อยากทาน
อยากข้าว ยังบ่ข้าวอยู่บ่เนี่ย เนาะพี่น้องข้าวนี่กะมาตากนี่มีอยู่อันนะ สิบสิบสิบเท่าไหร่แม่
ฮะ
จักสอบมาตากนี่
เก้าสอบ
สิบเก้าสอบแล้วพี่น้องมาลุ้นกันว่าตักใส่นี่มันสิได้จักสอบเนาะ เออบงคนนะหันนะ อันพะแยงแต่ป๊อไปไหวเลยผู้ผู้ผู้
สาวนี้ออกมาหายังเป็นหนามเนาะ
อืมสาวยังยังอะไรอยู่หัวอันนี้ ตากเครื่องเขาได้ยังจะแห้งดอก บดเอาน้ำไหมเนาะ
อ่ะ
แห้งตัวบ่ บดเอาตัวมันแห้ง
แม่น้อง dream คือสิเมื่อยแห้งเนาะ
เมื่อยแห้งขนาด มันแดด
พอแล้วเนาะ อันนี้
น้ำยอล่ะ
<laughs>
<laughs> บ่โสดบ่
เอาดิดีแล้วนี่เนาะพี่น้องตัวนี้มันแห้งแค่นี้เนาะ ตัวนี้ยังไม่ได้แห้ง จะแห้งก็บ่
กวดไปกวดมา แล้วเรากัน
ปกติเอาไปพ่อยเนาะมากวาดในพ่อยนะกันข่าว แต่บ่มีตัวพ่อย กับต้านบ่
อืม
แม่น ไม่ค่อยกลับต้าน
บ่มีขาดเนาะ
มันนี้จะตายเป็นตะกล่องให้เนาะ ตั้งจ่องให้พร้อม แดด
พริกแค่นี้ก็บ้าก็มาพริกแค่นี้ก็ป้าเลยหลังเทียบกับเขาแล้วเพราะว่ามันเด็ดอะนะมันแห้งแน่เลยเนาะ มันออกหนอพี่น้อง
ว่าสิเฮ็ดกระปูก็ว่าบ่ได้เฮ็ดซ้ำ
เวลาเรามาตากแดดแล้วก็เขานี่มันก็ หากที่มันออกมันก็ตายเนาะ มันแห้งเด้ตัวมันแห้งมันสิเป็นเรื่องๆเนาะก็ตัวมันยังบ่แห้งบ่ได้มันสิดำๆแหน่บ่
เนี่ยมันแห้งเลยนะ
แห้งหมดแล้ว
แห้งแล้วลวกเขามันน่ะนะมันถึกน้ำแล้วมันดำบ่
อ่ามันชุ่มเนี่ยกะโหลฮะ
มันดำ
ตากบางๆพี่น้องเอ้ยบ่ได้ตากหน้าดอก
ตากแคมทางเนาะตากกลางเว้นพอตากอยู่ค่ะตากกลางคืนเด้อบ่มื้อเช้ามาหาข้าวนี่บ่มี
ขึ้นพี่น้องรักหมด
มาหลุนมามาถ้วยเขาด้วยว่าใส่กระสอบมีสิได้จักสอบ ข้าวสิบเก้าสอบ
ได้อยู่ที่เจ็ด
ห่อสิบห้า
โอ้ยมาพอมาขี่ใส่
อือ
โอ้ทำไปใช่ปะ เออลืม ทีนี้น้ำมันนาเนาะ
ถ้าตากสิแพ้แยงนะมันสุ่มเนาะพี่น้องมันอะนะไอ้น้ำมันก็สีซึมหมอแต่ว่าไอ้ที่เพิ่นตากใส่แพ้แยงอยู่ในเฮือนฮะเวลาน้ำมันออกแล้วมันถือกะโหลกแล้วมันก็มันแห้งแต่น้ำมันบ่ซึมหั้นนะว่ายังไงถ้าว่าตากใส่แดดน้ำมันซึมลงดินแล้วก็มันก็แห้ง ยังสาวนี่เปียกๆเนาะ
อืม
ขาวเฮ็ดไอ้แดงก็เอามาตากบ่
เออ
หมดแล้วเด้เนาะ
พอมัน
หมดเลย
แม่นบ่
อ๋อแต่เป็นลายขั้นตอนนี้เนาะคนก็สามสี่เทื่อพุไปสิแล้ว ซักผ้าอีก ไปสิได้กินข้าวข้าวง่าย มาตากอีกเจ๊ก็ฮุบเขากระสอบอีกห้ามขึ้นรถอีก มาซาวเลย
ไปแต่เช้าวะ
อือ หอนเนาะตายเนาะ ดินมันหอนเนาะ ตอนนี้ก็คาร่นแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเคี้ยวตอนนี้ละนาดิแล้วมันเนาะ ตอนนี้ก็สีเมื่อ นางลินอยู่กับหาน้ำปันเนาะพี่น้องป้าไว้ประมาณจัก ตอนนะตอนสี่โมงเนาะจังมาฮุบอีกเนาะแม่
เออสามโมงครึ่งจะมาตื่นอีก
สามโมงครึ่งจะมาเห็ดอีกแล้ว สี่โมงแล้วก็เกี่ยมฮุบค่ะเนาะแดดมันก็เลยมืดเลยเนาะ
สี่โมงห้าโมงก็เกี่ยมหุบเขาเนาะพี่น้อง ให้แดดบดก่อนจะหุบ หาน้ำปัน
นี่แม่เพิ่นก็โคตรต้น งานปันมันแห้งเลยเนาะ
แห้งเลยได้ตอนนี้
นี่เวลาหยอกคือสินี่พี่น้องดอกแบบดอกใหม่แล้วมันก็หล่นเนาะนี่ ขี้ดอกใหม่
จะได้
ป้าถองผานะ
จักกี่โมงนี่ตักข่าวได้แล้ว
ตักไหนเลยนี่
มันแห้งแล้วพอตากได้สาวๆนะ
มันแดดได้บ่นี่ เมื่อแรกนี้โซลาร์เซลล์ เนาะเมื่อแรกโซลาร์เซลล์นี่คือสีอันแห้งเนาะไฟเนาะมันแดดเนาะ ไข่บ่แม่นนะ
ห่อนห่อนเขาวมก่อน
ตอนนี้ก็ย่ำคงนะพี่น้อง ยำวงสิตำกินหลังจากที่มาแต่ เขียเขาเนาะ
โคล้นเขา
ตอนนี้ก็กินตำหุง
ข่าวแล้วพี่น้อง
กินข้าวกันเด้อพี่น้อง
ขับแรง
จักเถื่ออะไรบ่นี่ฮะกินข้าวเลย
ตามน่ะ
สามเถื่อแล้วเมื่อไรกินอีกเถื่อหนึ่ง สี่เถื่อ แสบบ่ซาบ่คำ
เข้มมา
แซ่บแต่เข้มหน่อยนึง
แสบจะเก็บไว้หนึ่งนะพี่น้องฟังเอาเด้อ
จากนั้นเมื่อ
กินนั่นมือของแสบ กินดูสไตล์ กระปุ่นคุยโลด อืม ถ้ากินหยวดยวนแห้งเลย
เผ็ดอันเนี้ยนะ
<laughs>
ผิดมันลายแล้ว
เผ็ดแขว
เก็ดแขวสไตล์วะ นี่คือตำใส่มะกอกในอีทอีทเนาะ
อ้าในนุ่มใหญ่นี่อืออือ
อ
เอาเฮ้ยื
ม
เอาเมื่อจะครับ
เอามาใช่ไหมนู่นนี่ฮะ
ยิงเอา ไปปืนก็ยิงเอาเนาะ
เออ
ไอ้แก้ว
แล้วเราคือเห็นเนาะ
หัว พอนิสาเป็นพอพลาดนะพี่น้อง
พอผ่าน เป็นอาชีพแล้ว
หัวบอนิซ่าฟังดีๆเด้อ
พัวพอนิซ่า พอไงพอเหงานี่
ระวังตัวมันห้าปุบปับปุบปับ
เลย
อืมได้ไหมอะไรไหมได้ไหม
หืม
ได้ไหมอร่อย
เออคดีหันถือกินแล้วอีก
กินข้าวก็ตำมะฮงนะพี่น้องเอิ้น เอฟ ซี กินข้าวนะ
เอาไหมเด้อ
เด้อมากินน้ำกันพี่น้อง
ซีมือไพ่อันนี้ค่ะ
เดี๋ยวอ่อนหา
ไหมเด้อ
แม่นิซ่า
ซ่า
ซีมือแม่นิซ่าเนาะพี่น้อง กินข้าวตอนค่ำ
ข้าวเช้าๆหลุดหุ่น
อืมอืมถือกินแล้ว
พาสาวๆโหลดหุ่นเนาะแม่นิซ่าวะ
โดยโดยโดยอย่าเฮ็ดมันได้ลูกอีนี่
เจ้าบ่ค่ำเนี่ย
กัดได้
ของแก้มก็มีมะเขือ
นาว
บอกนาว
กระปุ้น มะกะทินเนาะพี่น้อง ไปเสียงลิ้นยาวเด้อบ่ค่ำ
บอกเส้นกระโทษ
ไม่ได้จะคืออยู่เลย
ไอ้สมัครเส้น
จะนี่คืออะเนาะ
เต็มตา มันปิ่งมวยป่ะ
ป้าห่อนเด้อ กินข้าว กะตำมะละกอ ตำมะละกอก็คือมะฮุงเลยเนาะพี่น้อง ตะกล่องนี่ก็เริ่มน้ำลายเหือยเลยเนาะ
มามา
อือ
กันเตบะ
เขา
จ้ะ
ในหาดน้ำปันนี่ก็แห้งเลยเนาะพี่น้อง
ใจ
เมนิซ่าก็ เอาขู่พองใส่ ใส่หายใส่กระสอบ เขาคนตากซ้ำมือเลย ร้านก็ดึงแค้นไปเอาน้ำแข็งอยู่เด้นี่นี่นี่แดน
ว้าวรถใหม่เลย
อ้า ป้าโถพอเช้าขี้เพิ่นออกรถใหม่เนาะพี่น้อง้
โอ ยหลุดเขาพี่น้องเอ้ยอย่าไปซื้อไปซ่าเขาเด้
เพิ่น
เอาอย่างเงี้ยก่อน
อนี่ฮะเด้ออย่าเด้อ
เพิ่นนั้นตัดผมจะได้รถ
เขาลูกค้าเขา
จักขึ้นเนาะพี่น้อง
คือพวกเอฟ
เอฟซี
พวก
เพิ่นตัดผมก็
พวกนี้ก็ พวก
เพิ่นตัดผมมันดีได้เพิ่นจะได้รถขึ้น
เส้นแนวดอกพี่น้องเอ้ย
ใครแม่น้องแดน วันนี้น้องแดนมาทำอะไรคะ
วันนี้น้องแดนมา
จับกระสอบ คนไทยเรียกกระสอบว่าอะไรคะ
เอิ้นกระเป๋า
โอ้โห กระเสียคือกันเหรอมั้ง
เป็นมันบ้าเขานะ
จับจับ กระสอบเขามันอ่อนเนาะ
สอบที่ซองเนาะพี่น้อง
ที่เก็กสอบเมื่อนี้สิได้อยู่ว่าสาวปะ หมดนาน ตากแล้ว
ได้เท่าได้ก็กินเนาะพี่น้อง ป้าดีโดยดีน้ำ
เธอเธอเธอซาอะไรไกลให้แม่นะจ๊ะ
บรรยากาศยามแรกเนาะพี่น้อง
ว้านิสัยที่ผมมีความสุขอะไรนางตังอี
แสงแดดยังกะอยู่เนาะ อยู่หาดน้ำปั่นมาเนี่ย มืดมือตากข่าวพี่น้องเอ้ยยังบ่แห้ง แต่เห็นยาวบ่ใส่เนาะพี่น้อง ข่าย
เขาจักมือเลยตากนี่เขาอันเก่าเขาบ่
เขาจะเป็นมือตากมือมาเพิ่น
คมเหมือนเฮ็ดสุบเจ้าฮุบนี่ค่ะฮุบใส่ซอบป่ะบ่
หาลูก
ตอนนั้นตากสะเพชรตั้งแล้วพี่น้อง
งานนี้น้องคุณ
ฮุบเขา
ข้าวต้ม ไปเอาน้ำพอดำไปลูกไป ก็ของเรา
น่าไม่ละ
สามพัน
ไปไปไป
นี่ ร้านที่สอง กล่องที่สอง มันหลีบเนาะแบบเขามันมันบ่สุกบ่สม่ำเสมอแล้วก็มันเปียกเนาะ
เอาเขาเปียกเนาะมันบ่ออก
มันบ่คือแบบเขาบ่เปียกเลยเนาะผ่าแล้วมันออกเนาะแล้วมีแต่ขาวนั่นเลยๆเนาะ
อันนี้พัด
สิออกแล้วนะ
มันเปียกเนาะมันบ่ออกเนาะ
มันเหนียวเขาตุยๆเนาะ เหนียวเขาหัวเรา
มันอะไรว่าผาดใหญ่ฮะแล้วเนาะ
โอ้ยใครจะสิได้ทีมขาวเลยเนาะ
โอ้
มันขาโม่งเลยได้นะ
เดี๋ยวนี้ห้าโมงเลย
สี่โมงห้าสิบห้า เขาบ่อยากแห้ง
จากไฟ ไม่ได้แห้งเลยนะเพราะมันแห้งค่ะจะเก็บเม็ดต่างหากเลย มามา เอามาทอดข้าวฮะเออดู
กู
นี่
ไม่ใช่ข่าว
พ่อได้ตายบ่พ่อสิกี้
นี่ตัวนี้มันแห้งนี่ มันเก็บเห็น
แอบจะจองค่ะ
อืม
กำลังดังไผ่
หุบเขา มีขู่อันเดียวเนาะ
เอาตัวมันแห้งก่อนนะพี่น้องตัวนี้ตัวนี้มันแห้ง
ใส่ไผ่บังงัว
ตักตัวมันแห้ง
เพราะว่าพอน้องนี่คนตากในไล่มือเลย
นี่นะพี่น้อง
ตัวมันแห้งเก็บเมียต่างหาก
อีกข้ามเพื่อนหนึ่งเขาก็ได้ข้าม
เอาไว้ตัวเปียก
เมื่อนังเขาปะ
มึงหา มันขำนะมองเมื่อปะ มึงว่ามึงกินอะไรสิ หายยังดีแล้ววะ
มึงก็สิรู้
ไปเมื่อหาหนึ่งเขา
ขึ้นรถบ่เป็นนะให้ทีแรกบ่
ขี่เมื่อโหลดโหลดหังกะดิ
เรียกมาใครจะค้นดินอีกเอาหัวสาย ขี่ไปโหลดผู้ชายมึงเลยเจ็ดโมง
อืม
เจ๋พันยังวะ ว้าวก็ไปโหลดเต้นมาแน่เน็ตอันนี้
จะได้กระหุบข่าวใส่ขู่ไปทองใส่ตัวนั้นเนาะมันตัวนี้ก็มันแห้งเลย
จับ เก็บอยู่
นี่เจ็บหมดเอี่ยวแล้วนี่ฮะ
พวกก็ยังเก็บเขาเถอะ ว่าจะไหนเมื่อคืนนี้
เจ็บหมดลูกหมดลูกหย่อนพวก
นี่เนาะพี่น้อง
ก็เสียแต่ละ
ส้มที่ดี
อ้าวรุดไปจักไอ้ฮะ
บอมันขาดแล้วเขาก็แย่งกุบโอ้
สาวตายอรไทยเป็นผู้จับกระสอบ
บอกออกไป
แม่นิซ่าเป็นผู้มัดเนาะพี่น้อง
มัดเขา
แม่นิซ่าก็ จอดเขาเขามาเนาะพี่น้องเขาโตสีมันแห้ง มันมีเขาสามสอบเนาะมันแห้ง
มันแห้งแล้วเดี๋ยวให้ฮะ
นี่ เออ ตัวนั้นแหละ
แห้งบ่นี่
อืมตัวนั้นแห้งตัวนะพอน้องนี่ฮุบมาเสานี่มัน
หืม
กำลังได้สอบหนึ่งพี่น้อง
มานี่ละ
ไปสอบหนึ่ง
แบกมาคนละสอบเลยบ่ โอ้โอ้ยเกือบล้ม
ซอยคนเราใหม่ละเมอเนาะพี่น้อง
มันนี้เด็กออกบ่
อ๋อ
ออกวันพุธพฤหัสบ่
เห็ดหนึ่งออกสามเถื่อพะนี่จันทร์พุธ ศุกร์
เออ
เละ
ออกมาเลยเนาะ อืมเขา แหงอยู่บ่บ่แหงบ่ได้เนาะ
อืมบ่แห้งสุดนี้ขนมอีกแดดหนึ่ง อีกแดดหนึ่งบ่ได้
เสียที่แปดโมงครึ่งเด้อพี่น้องนี่เมนิซ่านี่
โอ้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อมื้อนี้ บ่ได้พันยัง
ตัวขอบตัวหัก ตัวนี้มัน
แยงมันขาดแล้วพี่น้อง
มันอยากแห้งตัวนี้ ตัวนี้มันแห้งไง
เป็นตัวแหงตัวบอ
มันก้นกัน ว่าแล้วโจมมายังสาย
ออกกำลังกาย อยากหุ่นดี
เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ตากก็ได้ตากลมแล้ว
นี่เนาะพี่น้องห้ามเข่าบ่เนี่ย
อืม
ลบไปสอบอีกก่อนใช่กระสอบพูนพูน
ตัวนี้บ่แห้งค่ะ
ตัวนี้เขายังบ่แห้งเนาะยังสิเอาไปตากอีกมืออื่น รอบช่อง
แล้วเลย
ฮะ
ตาตาอีมันแล้วเลย
เออตากอีกมันตากอยู่หันก็ได้นะ ประโยชน์เรามาสอนนะพี่น้อง
ประโยชน์มาซอยหอบคำอ้าวถ้าประโยชน์บ่มานี่บ่แล้วแท้ๆ
เอ้า นั่นแหละบ่พากัน
บอกเถิง
บอกเลยดิ
ตอนนี้กันแล้วเลย
มาให้กินครับ
ได้สิบเจ็ดสอบกับ
โอเค
ทั้งหนึ่งเนาะขาวสิบเก้าสอบ
สิบเก้าบ่นี่
เย้
ตากอีมือนั่นสิแห้งลงแน่นี่
แล้วแล้ว ปืนกับเฮียลงอีก
บืนกี่เฮียต้องเทละสอบเองว่าแม่นคนหลักมาจากเขาตามบักลายๆหนึ่ง
โอ้ข้าวเปียก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองชนนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กับผมยังไลฟ์พอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย